สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนนะครับ ในชั่วโมงนี้นะครับเรามาเรียนกันนะครับในรายวิชาสุขศึกษานะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 ครับพฤติกรรมทางเพศของวัยรุ่น เรื่องโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะครับ ตัวชี้วัดนะครับพ 2.1 ป 6/2 วิเคราะห์พฤติกรรมเสี่ยงนะครับที่อาจนำไปสู่การมีเพศสัมพันธ์ การติดเชื้อเอดส์และการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรนะครับ ก่อนจะไปเรียนกันนะครับครูมีคำถามนิดนึงนะครับ มีคำถามสักนิดหน่อยให้เราลองคิดกันดูนะครับ นักเรียนคิดว่าโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เนี่ยครับมีโรคใดบ้าง มีใครทราบไหมครับ มีใครทราบไหมครับ โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์มีโรคใดบ้างนะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเรียนกันในชั่วโมงนี้แหละนะครับ อีกคำถามหนึ่งอีกสักคำถามหนึ่งนะครับ ถามว่า หากเรามีอาการเนี่ยหรือว่าสงสัยนะครับว่าเรา จะติดโรคนะครับ เราควรทำอย่างไรนะครับ หากเรามีอาการหรือสงสัยว่าเราติดโรคเนี่ย เราควรทำอย่างไรดีนะครับ โอเค ไปต่อกันเลยนะครับมาดูโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะครับเขาบอกโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นั้นก็คือ โรคที่ติดต่อจากอีกคนหนึ่งสู่อีกคนหนึ่งนะครับ โดยการร่วมเพศทางอวัยวะเพศ ทางปาก รวมไปถึงทางทวารหนักนะครับ คนทุกวัยทั้งชายและหญิงนะครับ สามารถติดโรคนี้ได้นะ คนที่ติดโรคนี้กันส่วนมากก็คือวัยรุ่นเนี่ยแหละครับ ช่วงอายุ 15-24 ปีนะครับ โอเคครับ มาดูกันครับ โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะครับ เกิดจากเชื้อโรคหลายชนิดได้แก่ 1 ครับ แบคทีเรีย น่าจะรู้จักกันนะครับ แบคทีเรียคืออะไร เขาบอกโรคที่เกิดจากแบคทีเรียซึ่งรักษาหายนะ แต่เป็นซ้ำได้นะครับ ถ้าได้รับเชื้ออีก เช่น ซิฟิลิส หนองใน หนองในเทียม แผลริมอ่อนนะครับ กามโรคของต่อมและท่อน้ำเหลือง หรือเขาเรียกว่าฝีมะม่วงนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ เชื้อโรคตัวที่2นะครับ เกิดจากเชื้อไวรัสนะครับ ซึ่งรักษาไม่หายขาดนะ เช่น โรคเริมนะครับ หูดงอนไก่พวกนี้นะครับ จะรักษาไม่หายขาดนะครับ ต่อไปครับ เชื้อโรคตัวที่3นะครับ ได้แก่ราและโปรโตซัวนะครับ เช่น ราในช่องคลอดนะครับ และพยาธิช่องคลอด ซึ่งบางครั้งเนี่ยอาจเป็นโรคนี้ได้โดยไม่มีเพศสัมพันธ์นะครับ หลายคนสงสัยนะครับว่าโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์กับเอดส์ใช่โรคเดียวกันหรือเปล่าเรามาดูกันซิเขาบอกว่าโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์กับเอดส์ไม่ใช่โรคเดียวกันนะครับ ไม่ใช่โรคเดียวกัน แต่ติดได้ทางเดียวกันคือการมีเพศสัมพันธ์สำหรับโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์บางโรคนะครับ ก็เหมือนเอดส์ที่สามารถถ่ายทอดสู่ลูกนะครับ ขณะอยู่ในครรภ์และติดต่อทางเลือดนะครับ ก็คือซิฟิลิส ถ้ามีเพศสัมพันธ์โดยไม่ป้องกันก็ติดได้ทั้งโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์และเอดส์นะครับดังนั้นถ้าเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ควรตรวจเอดส์ด้วยเพราะถ้าเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์จะเสี่ยงในการติดเชื้อ HIV มากขึ้นอีก 5-9 เท่าเลยทีเดียวนะครับ ต่อมาครับเขาบอกว่าถ้ามีอาการหรือสงสัยว่าติดโรคเนี่ยครับควรรีบไปพบแพทย์เลยนะครับเพื่อตรวจรักษายิ่งรักษาให้หายเร็วยิ่งดีนะรับประทานยาให้หมดหรือฉีดยาให้ครบนะครับและไปตรวจรักษาตามที่แพทย์กำหนดแม้อาการจะดีขึ้นแล้วก็ตามนะครับเราควรจะไปตรวจรักษาตามที่แพทย์เขากำหนดนะเพื่อรักษาให้หายขาดโรคจะได้ไม่ลุกลามและไม่ดื้อยาด้วยนะครับแล้วก็ไม่ควรซื้อยามารับประทานเองโดยไม่ไปพบแพทย์นะครับ ต่อไปครับมาดูผลเสียของโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์กันบ้างนะครับผลเสียข้อที่1เขาบอกมีอาการที่ทำให้เราทรมานนะและรักษาไม่ดีโรคก็ดื้อยาด้วยแน่นอนครับการเจ็บป่วยมันทำให้เราทรมานอยู่แล้วนะครับและถ้ารักษาไม่ดีไม่ทานยาตามที่หมอสั่งให้หมดไม่ไปฉีดยาให้ครบนะครับเราอาจจะโรคนั้นนะครับอาจจะดื้อยาได้นะ มาดูผลเสียข้อที่2นะครับเขาบอกบางโรคจะลุกลามทำลายอวัยวะที่สำคัญนะครับทำให้ร่างกายพิการและเสียชีวิตหรือทำให้เป็นหมันนะครับเป็นหมันก็คือการที่เรามีลูกไม่ได้นะครับหรืออาจจะตั้งครรภ์นอกมดลูกได้นะ ผลเสียข้อที่3นะครับเขาบอกบางโรคติดไปถึงลูกในครรภ์นะครับหรืออาจจะทำให้ลูกนี่เสียชีวิตหรือพิการก็ได้นะครับ ผลเสียข้อที่4ครับเขาบอกบางโรคทำให้เป็นติ่งงอกหรือรอยแผลเป็นที่น่าเกลียดนะครับที่อวัยวะเพศของเราเช่นโรคอะไร หูดหงอนไก่นะครับโรคเริมพวกนี้นะครับทิ้งแผลเป็นไว้ที่อวัยวะเพศนะครับดูแล้วก็จะไม่สวยงามเท่าไหร่ดูแล้วก็จะน่าเกลียดนะครับ ผลเสียข้อที่5ครับเขาบอกทำให้เราเสียเวลานะครับแล้วก็เสียเงินรักษาค่าพยาบาลด้วยนะครับการที่เราป่วยเป็นโรคแน่นอนนะครับเราต้องเสียค่ารักษาพยาบาลนะครับแล้วก็ต้องเสียเวลานะครับในการรักษาตัวในการต้องไปโรงพยาบาลไปพบแพทย์นะครับ และผลเสียข้อที่6นะครับเราอาจจะนำโรคเนี่ยไปติดคนที่เรารักก็ได้นะครับฉะนั้นแล้ว เมื่อมีเพศสัมพันธ์นะครับเราควรจะป้องกันนะถ้ามันจำเป็นที่จะมีเราควรจะต้องป้องกันนะครับเพื่อไม่ให้เราติดโรคทางเพศสัมพันธ์นี้นะ สุดท้ายครับมาดูการป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์บ้างนะครับการป้องกันทำได้ง่ายๆนะครับเขาบอกหลีกเลี่ยงการมีเพศสัมพันธ์ในวัยเรียนนะครับเมื่อไม่พร้อมที่จะมีเพศสัมพันธ์เนี่ยก็ให้เรารู้จักปฏิเสธนะครับหรือ หลีกเลี่ยงการอยู่ในสถานที่ลับตาคน2ต่อ2นะครับแต่ถ้าหากหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆนะครับก็ให้ป้องกันโรคนะครับแล้วก็การตั้งครรภ์เนี่ยโดยการใช้ถุงยางอนามัยอย่างถูกวิธีทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์นะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับชั่วโมงนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะครับหวังว่านักเรียนนะครับจะตั้งใจเรียนนะครับแล้วก็ได้ความรู้ไปไม่มากก็น้อยนะครับ และอย่าลืมครับถ้านักเรียนมีข้อสงสัยนะครับ งานที่ผ่านมาหรือบทเรียนที่ผ่านมารวมไปถึงบทเรียนนี้ในชั่วโมงนี้นะครับนักเรียนสามารถทักไลน์มาถามครูส่วนตัวได้เลยนะครับและอย่าลืมครับสุดท้ายครับเมื่อเรียนจบแล้วนะครับครูจะมีงานให้ทำนักเรียนอย่าลืมทำงานส่งครูนะครับทุกครั้งที่ทำงานมีการเช็คให้คะแนนทุกครั้งนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ขอให้นักเรียนนะครับรักษาสุขภาพนะครับ มันล้างมือนะครับไม่จำเป็นก็ไม่ควรออกจากบ้านนะครับ สำหรับชั่วโมงนี้นะครับขอสวัสดีครับ